สวัสดีครับวันนี้ pingdao ก็มาพบกับ FC นะครับแต่ว่าวันนี้เรามาอยู่ในช่วง เขาเรียกตอบปัญหานะครับที่เป็นปัญหาที่ถามกันบ่อยๆนะครับผมก็เรื่องการชงกาแฟจาก mokapot นะครับ ก็ วันนี้เรามามีคำถามที่ขึ้นมาตามทั้งเบอร์โทรนะครับแล้วก็ทั้งในเขาเรียกอะไรในช่อง YouTube ของเราเนี่ยที่ก็ถามปัญหามาเยอะมากก็คือ ขนาดการใช้กาแฟให้เหมาะสมกับ ขนาด cup ของเครื่อง mokapot นะครับผมปัญหาที่ว่านะคืออะไรครับคือปริมาณของกาแฟที่ใช้นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างมานะครับคือตัวอันนี้คือตัว mokapot Express นะครับผมรุ่น4 cup นะครับแล้วอยู่ด้านหน้าที่เราเห็นตรงนี้นะครับอันนี้คือรุ่น3 cup นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมก็อยากจะบอกว่าถ้าเราซื้อตัว mokapot ไปเนี่ยอยากให้ใช้คือเขาเรียกว่าเวลาชงกาแฟครับ ครับ นะครับ ที่บอกว่าใช้คือให้โตที่เราต้องการใช้ต้องการดื่มเนี่ยก็คือเช่นถ้าเราดื่ม1คนเนี่ยผมว่า3 cup เนี่ยกำลังเหมาะนะครับ2 cup มันเล็กไปหน่อยนะครับผม3 cup ได้นะครับก็ใส่กาแฟเต็มๆเนี่ยเพราะว่าขนาด3 cup 2 cup เคยที่มีตัวอย่างให้ดูแล้วคือหม้อมันเนี่ยจะเท่ากันนะครับ3 cup กับ2 cup นะครับแต่ว่ามันอยู่ที่วาล์วเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้ปัญหาที่ถามมาคือ ถ้าเขาอยู่คนเดียวนะครับแต่เขามีหม้อขนาด4 cup เขาทานกาแฟไม่เยอะ จะทำยังไงปัญหาที่เจอเยอะมากสุดคือทุกคนชอบไปคิดเป็นในทางเดียวกันนะครับคือ เขาต้องการดื่มแค่กาแฟ1ถ้วยนะครับ เขาก็จะใส่น้ำแค่1ถ้วยของเขาอย่างนั้นน่ะมันซึ่งมันไม่น่าจะเป็นคำตอบที่ดีแล้วก็ไม่น่าเป็นวิธีการที่ถูกต้องเพราะว่าหลักการ ทำกาแฟจาก mokapot คือมันเป็นแรงดันของน้ำที่มาเขาเรียกอะไรดันขึ้นมาไซฟอนมันขึ้นมานะครับให้เป็นหยดกาแฟฉะนั้นถ้าเราใส่น้ำน้อยลงไปเนี่ยก็หมายความว่าไงครับหม้อใหญ่น้ำน้อยน้ำมันก็จะไม่ลอยขึ้นมาแล้วหม้อก็จะร้อนแล้วมันจะถ้ามันน้ำมันแห้งไวมันก็จะไหม้นะครับ ฉะนั้น ที่ผมแนะนำไปหลายๆท่านนะครับคือน้ำอ่ะให้มันใส่เท่าเดิมเถอะนะครับกาแฟลดได้นะครับไม่ต้องใส่เต็มถ้วยที่มันมาก็ได้นะครับก็คือใช้ความละเอียดเดิมแต่ว่าลดกาแฟเอานะครับ ตอนนี้ก็บอกลดกาแฟมาปุ๊บน้ำมันเยอะเยอะเท่าเก่า มันก็ จืดสิ มันก็ใช่ครับถ้าไปรอให้มันขึ้นมาจนเต็มเจ้าตัวนี้มันก็จะจืดฉะนั้นนะครับตอนที่มันน้ำมันขึ้นมาปุ๊บเราดื่ม1คนใช่ไหมครับเราก็ดูกาแฟนะครับว่า ประมาณไหนที่เราต้องการดื่มสมมติว่าถ้าเต็มถ้วยเนี่ยคือเต็ม limit ของกาแฟขนาด4 cup เนี่ยก็คือมันก็ขึ้นมาเต็มนี้ใช่ไหมครับฉะนั้นถ้าเราใส่กาแฟครึ่งนึงเราดูน้ำเราก็เว้นระยะน้ำดิครับว่าให้น้ำมันขึ้นมาเท่านี้ก็พอนะครับว่ามันเหมาะสำหรับ1คนในการดื่มเพราะว่าชงไม่เต็มกาแฟไม่เต็มถ้วยตัวนี้อยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าดีที่สุดก็คือถ้าแนะนำเลยนะครับคือก็ทำตามคัพที่มันออกมาเถอะก็คือ ถ้ามัน4 คัพก็ใส่กาแฟให้เต็มนะครับไม่ต้องไปลดอะไรมันหรอกนะครับผม หรือไม่ก็อาจจะต้องมีเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งนะครับไว้ว่าชมสักหนึ่งคนกินคนเดียวแบ่งกับทานกับเพื่อนหรือแบ่งทานคนในครอบครัวก็ซื้ออีกตัวหนึ่งที่มันตัวใหญ่ขึ้นคือมันจะได้เต็มประสิทธิภาพของตัว mokapot นะครับผมว่ามันชงกาแฟ มันก็จะได้รสชาติที่ว่าเขาเรียกอะไร เที่ยงตรงนะครับเที่ยงตรงเป๊ะๆกันนะครับผมก็อยากจะแนะนำแบบนี้ครับผมอันนี้คือปัญหาข้อที่1นะครับที่ถามมากันเยอะมากทั้งทางไลน์ทางช่อง YouTube นะครับผม แล้วก็ทั้งโทรมาด้วย ว่าอยู่คนเดียวแต่มีหม้อใหญ่6ครับอยากดื่มคนเดียวไอ้นั่นมันก็ใหญ่ๆไปนะหม้อ6ครับใส่น้ำก็ไม่อยากให้ลดน้ำนะครับก็อยากให้ใส่น้ำมาเต็มลดกาแฟเอาดีกว่านะ อันนี้คือหมดไป1ข้อนะครับอ่ะดังหาข้อที่2ที่ตามมาก็ เมื่อเช้าก็มี อะไรถามผ่านไปช่อง YouTube มาว่า เยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็จะตอบมาก็คือไอเนี่ย เจ้า mokapot เนี่ย มันสามารถชงกาแฟสำเร็จรูปได้ไหมชงโอวัลตินได้ไหม ก็อยากจะบอกว่ามันไม่ได้นะไม่ได้นะ หรือว่าใครจะลองก็ได้ครับเพราะว่าตัวของ ถ้วยนะครับเห็นไหมครับที่เป็นรูๆเนี่ย มันเป็นรูเล็กนิดเดียวเองนะครับ กาแฟสำเร็จรูปเนี่ยถ้าสังเกตไหมครับถ้าเราปล่อยมันทิ้งไว้มันจะเหนียว นะมันมีความเหนียวโกโก้มันก็เหนียวช็อกโกแลตโอวัลตินมันก็เหนียวถ้าทำแล้ว มาใส่อะมันก็จะตันรูมันไม่แทบไม่เกิดประโยชน์เลยครับพวกของสำเร็จรูปแล้วเนี่ยที่เอามาใส่เนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรดีขึ้นมานะครับ มันจะทำให้อุปกรณ์ตัวนี้มีปัญหาได้ซ้ำไปคือรูที่เราเห็นเนี่ยมันจะอุดตันนะครับ เมื่อเช้า ที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่ามีปัญหาถามมาว่าใช้ชงโกโก้นะผมก็ตอบไปอย่างนี้แหละแต่เขาบอกว่าโกโก้ของเขาคือ โกโก้เม็ด ของเขาเป็นชนิดเม็ดที่ว่าต้องเอามาบดนะครับต้องเอามาบดเนี่ยบด เอาชงเลยนะผมก็บอกตรงว่าผมก็ไม่เคยเอาโกโก้ชนิดเม็ด มาบดแล้วชงอย่างนี้นะแต่เท่าที่ไปเปิดดูเนี่ยคุณสมบัติของโกโก้มันจะมีไขมันนะ ถ้ามีไขมันก็ต้องมีความหนืดมีความมันใช่ไหมครับ ผมว่ามันก็ต้องมีปัญหาเกี่ยวกับช่องนี้หรือเปล่าแต่ผมอันนี้บอกแล้วผมไม่เคยใช้โกโก้ชนิดเม็ดมาทำนะครับ ไม่เคยใช้นะครับแต่ว่าถ้ามาชงพวกชา ได้ไหมได้ครับพวกชงชาแดงถ้าดูตามคลิปเนี่ยผมทำไว้อยู่นะครับชาแดงชาเขียวหรือชาอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นผงนะครับ ชงได้หมดนะครับผมแต่ว่า ชาเนี่ย ถ้าใช้เนี่ยก็คือใช้ประมาณแค่ 1 ช้อน1ช้อนตัวนี้ตวงตักขึ้นมาช้อนเดียวพอครับ เพราะว่าถ้า อันนี้พูดถึงในขนาดของ3 cup และ4 cup นะครับ ถ้ามันช้อนขนาดนี้ได้อยู่แต่ถ้าใส่เยอะจำนวนเยอะกว่านี้ไหมไม่ได้ครับ มันแรงดันน้ำมันไม่พอนะครับน้ำมันไม่ออกเพราะชาเนี่ยเวลาชงเนี่ยมันไม่เหมือนกาแฟนะครับกาแฟเวลาเราอัดเข้าไปปุ๊บแรงดันน้ำมาปุ๊บมันก็แบบพอดีถ้วยหรือไม่พอกดปุ๊บก็ยุบใช่ไหมครับแต่ชาไม่ใช่นะครับใบชาเนี่ยพอมันโดนน้ำปุ๊บใบมันจะอืดเพราะใบชานี่เกิดจากใบไม้ที่เขาเอามาอบแห้งนะครับพอโดนน้ำมันก็จะบานฉะนั้นมันจะเต็มถ้วยเลยน้ำจะไม่ออกถ้าใส่เยอะเกินไปนะครับผมใส่ประมาณ8 กรัมก็พอนะครับในการชงชานะครับผมชาที่นี่หมายถึงพวกชาไทยนะไม่ใช่ชาจีนนะครับถ้าชาจีนก็ใส่น้ำร้อนธรรมดาก็เพียงพอแหละนะครับ ก็ ตอนนี้ก็มีปัญหาที่เขาถามมาบ่อยก็คือ2เรื่องนี้นะครับวันนี้ก็ขอขายสินค้านิดนึงนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับเครื่อง Leverpresso นะครับแล้วก็นะครับ mokapot นะครับก็มีจำหน่ายอยู่นะครับณตอนนี้นะครับผมเตานะครับโคเรียคิวนะครับ เราก็มีนะครับผมมีจำหน่ายอยู่แล้วก็พวกเครื่องบดนะครับอุปกรณ์การชงของยี่ห้อไฮริโอเนี่ยเรามีจำหน่ายนะครับผมก็โทรมาได้นะครับหรือว่าลงในช่องทางหรือว่าในช่องทางไลน์ก็ได้เราลงไว้อยู่ใต้คลิปลงมาบรรทัดล่างนะครับจะเขียนรายละเอียดไว้อยู่สั่งซื้ออะไรได้นะครับ ก็ขายไป เยอะเหมือนกันนะครับก็หลายปีแล้วฉะนั้นเรื่องคุณภาพเรื่องก็ การแนะนำให้ลูกค้านะครับหรือเพื่อนๆที่สงสัยอะไรเงี้ย ก็จะตอบทุกครั้งนะครับถึงบางครั้งอาจจะไปซื้อเจ้าอื่นมาถามอะไรเราก็ตอบเหมือนนะครับก็ถ้าคือไม่จำกัดนะครับว่าใครมีปัญหาเรื่องหม้อ mokapot พวกนี้นะครับ Leverpresso นะครับหรือว่าอะไรเงี้ยก็ถามได้นะครับ ก็แต่ว่าหลังสัก4 ทุ่มไปแล้วก็ไม่ต้องโทรมานะครับหรือว่าส่งไลน์มาเพราะ บางทีผมก็ต้องมา นอนพอดีเพราะว่าทำงานเนาะมันก็ต้องพักผ่อนเนาะ มันก็จะมีไลน์เด้งมาบ้างบางทีเที่ยงคืนอันนี้พูดจริงๆเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองก็มีนะครับที่บางทีเด้งมาโทรมาอย่างนี้ก็มีนะครับฉะนั้นก็ หลัง4 ทุ่มไปแล้วนะครับก็รบกวนนิดนึงนะครับว่า รอตอนเช้านะครับผมก็ตื่นนอนค่อนข้างเช้าก็7 โมงก็ถามก็ได้ครับ7 โมงเช้าถามนะครับส่วนเรื่องสอบถามสินค้าตัวไหนเนี่ยบางทีตอนคืนเนี่ย เราไม่สามารถเช็คทาง บริษัทได้นะครับว่าสินค้าตัวนี้เขาหมดหรือยังอะไรเงี้ยหรือว่ามีสินค้าอะไรตัวไหนตัวไหนบ้างเงี้ยมันไม่สามารถเช็คได้นะครับเพราะผมก็เหมือนเราเป็นคล้ายๆว่าเป็นคนเขาเรียกเป็น dealer มันไม่ได้เรียก dealer เขาเรียกอะไรคือ ทางบริษัทเนี่ยเขาจะส่งสินค้าพวกนี้มาให้เรานะครับรีวิวแล้วก็ ให้ช่วยจัดจำหน่ายเขาด้วยนะครับผมก็เหมือนเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายแต่ว่า สินค้าทุกอย่างเนี่ยทุกเคยมีนะครับว่าอันนี้เล่าว่า มีลูกค้ามาหาถึงผมมาหาผมในถึงที่เขาใหญ่นะครับผม เพื่อจะมาขอซื้อสินค้าอะไรเลยอย่างเงี้ยแต่บางทีมาโดยโทรมาก่อนเขาก็จะรู้ว่าผมจะไม่ได้มีสินค้าอย่างเงี้ยคือสินค้าทุกชนิดนะครับจะส่งออกจากโรงงานนะครับจากบริษัทโดยตรงเลยนะครับผมจะไม่ส่งออกจากทางเรานะครับ ฉะนั้นหน้าร้านของเราเนี่ยเราจะแค่รับออเดอร์แล้วส่งเข้าบริษัททางบริษัทส่งให้ลูกค้านะครับอันนี้แจ้งก่อนเพราะบางคนก็เข้าใจนี่ว่าเรามีสินค้าสต็อกมาถึงปุ๊บจะมาซื้ออะไรอย่างเงี้ยผมบอกผมไม่มี <laughs> ผมไม่มีนะครับเพราะว่าสินค้าพวกนี้ต้องส่งจากบริษัทผู้ผลิตนะครับผมเราหรือตัวแทนนำเข้ามาเท่านั้นนะครับ ก็วันนี้ขอฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้ว ถ้าใครสงสัยเรื่องเกี่ยวกับ mokapot Leverpresso หรือว่า Dilter หรือว่าเครื่องอะไรเกี่ยวกับพวกกาแฟพวกนี้ที่ผมจัดจำหน่ายอยู่เนี่ย ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมถึงไม่ได้ซื้อเราก็สอบถามได้ไม่เป็นไรนะครับผมก็ยินดีให้คำแนะนำหรือว่า ถ้าเจอปัญหาอะไรใหม่ๆเราได้ค้นหาคำตอบไปด้วยกันนะครับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีเรื่องอะไรอีกก็ ถามได้นะครับจะมาตอบนะครับเพราะช่วงนี้ว่างมากจะตอบทำคลิปบ่อยๆนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ